สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายองค์กรอาจจะมองข้ามไปนะคะ แต่จริง ๆ แล้วสำคัญมาก นั่นคือเรื่องงานซ่อมบำรุงค่ะ
ครับผม เราจะอ้างอิงมุมมองจากคุณณรงค์วิทย์แสนทอง มาดูกันค่ะว่าทำไมงานนี้ถึงเป็นเหมือนหัวใจ ใครควรต้องดูแล แล้วเราต้องปรับมุมมองกันยังไงบ้างครับ
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่างานซ่อมบำรุงเนี่ยมันเหมือนเป็นชีพจรขององค์กรจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นโรงงานผลิตเนี่ย
ครับ
เครื่องจักรนี่คือหัวใจหลักเลย ถ้ามันหยุดทำงานไปนี่โอ้โห ทุกอย่างก็หยุดตามไปด้วยเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับ คนทำงานตรงนี้มักจะถูกมองว่าเป็นแค่หน่วยสนับสนุนซะมากกว่า
ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องคนปิดทองหลังพระนี่แบบเห็นภาพชัดเลยนะครับ คือคนซ่อมบำรุงนี่แหละที่ทำให้เครื่องจักรมันเดินต่อไปได้ แต่กลับไม่ค่อยถูกให้ความสำคัญเท่าไหร่
ครับผม จนกว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้น เหมือนที่คุณณรงค์วิทย์ว่าไว้เลย รู้คุณค่าหัวใจก็ตอนมันหยุดเต้นนะคะ
ตรงประเด็นเลยครับ แล้วคือสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะ ผมว่าต้องเริ่มจากสร้างความรู้สึกเห็นคุณค่าจากข้างในทีมซ่อมบำรุงเองก่อน
อืม
การพัฒนาตัวเอง พัฒนางาน พัฒนาเครื่องจักรเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำทำไปวันๆนะครับ แต่คือต้องคิด ต้องหาวิธีปรับปรุงตลอดเวลา ซึ่งมันจะดีกับองค์กรโดยรวมเลย ไม่ใช่แค่เรื่องลดเวลาเครื่องจักรหยุดทำงานอย่างเดียว
พอเราเห็นคุณค่าของทีมตรงนี้แล้วนะคะคำถามต่อมาก็คือ แล้วจริง ๆ ใครกันแน่คะที่ต้องรับผิดชอบดูแลหัวใจดวงนี้ เพราะหลายคนก็ยังคิดว่า เอ๊ะ ก็ช่างไง ช่างซ่อมบำรุง
อันนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจที่อาจจะยังไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยการดูแลเครื่องจักรมันควรเป็นหน้าที่ของทุกคนในองค์กรเลยนะ
ทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันคือเครื่องมือทำมาหากินหลักของเราเลย ถ้าเครื่องจักรมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันกระทบเป็นลูกโซ่เลยครับ ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลย
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะยากไหมคะที่จะทำให้แบบฝ่ายผลิตหรือฝ่ายจัดซื้อเขาเข้ามารู้สึกเป็นเจ้าของเครื่องจักรด้วย ทั้งๆที่เป้าหมายหลักของเขาอาจจะเป็นเรื่องอื่นอยู่แล้ว เช่น ต้องผลิตให้ได้เยอะๆ หรือต้องคุมต้นทุนอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นความท้าทายครับ แน่นอน แต่ก็จำเป็นต้องทำนะครับ คือทุกฝ่ายมีบทบาทสำคัญจริง ๆ อย่างฝ่ายผลิตเนี่ยก็ไม่ใช่แค่กดปุ่มใช้งาน แต่ต้องพอเข้าใจเครื่องจักรบ้าง สังเกตอาการผิดปกติเบื้องต้นได้
อ๋อค่ะ
ส่วนฝ่ายจัดซื้อก็ต้องเลือกอะไหล่ที่มีคุณภาพเหมาะสม ไม่ใช่ดูแต่ราคาถูกอย่างเดียว เพราะเดี๋ยวมันจะส่งผลเสียระยะยาวได้
อืม
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือผู้บริหารครับ ต้องสนับสนุนทั้งเรื่องคน เรื่องเงิน แล้วก็เวลาครับ ต้องให้เวลากับการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน การพัฒนาด้วย
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงต้องพยายามสร้างวัฒนธรรมที่ว่าทุกคนเป็นเจ้าของเครื่องจักรร่วมกัน ช่วยกันดูช่วยกันป้องกันหรือ PM ที่เรียกกัน ไม่ใช่ว่ารอให้มันเสียแล้วค่อยมาตามแก้หรือ CM
ถูกต้องเลยครับ วัฒนธรรมแบบนี้แหละครับ Ownership culture เนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีทำงานไปเลย จากที่เคยตั้งรับปัญหา ก็กลายเป็นทำงานเชิงรุกแทน คือป้องกันไม่ให้มันเกิดตั้งแต่แรก
แล้วสำหรับคนทำงานซ่อมบำรุงเองล่ะคะ ในยุคนี้ต้องปรับมุมมองหรือต้องเสริมทักษะอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
มีหลายอย่างเลยครับที่น่าสนใจ อย่างแรกเลยนะ ผมว่าเป้าหมายต้องเปลี่ยน จากแค่ซ่อมให้มันกลับมาใช้ได้ เป็นทำยังไงให้เครื่องจักรมันไม่เสีย หรือแบบทำยังไงให้ต้องซ่อมบ่อยๆ คือเน้นป้องกัน ปรับปรุง ประสิทธิภาพให้ดีขึ้นไปเลย
แล้วจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงคะ แค่แบบขยันตรวจเช็คให้บ่อยขึ้น พอไหมคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ ต้องมีทักษะเรื่องการวิเคราะห์หาสาเหตุจริง ๆ ของปัญหาด้วย ที่เรียกว่า root cause analysis หรือ RCA นะครับ
อ๋อ RCA
ใช่ครับ ไม่ใช่แก้แค่ปลายเหตุ เช่น ถ้ามอเตอร์มันร้อนบ่อยๆ ก็ต้องสืบให้เจอว่าทำไมไฟตกเหรอ หล่อลื่นไม่ดี หรือว่าออกแบบมาไม่เหมาะ แล้วไปแก้ที่ต้นตอตรงนั้นเลย แล้วก็อีกอย่างคือต้องใช้ข้อมูลมาช่วยตัดสินใจให้มากขึ้นด้วยครับ
ข้อมูลที่ว่านี่ เช่นอะไรบ้างคะ
ก็พวกข้อมูลสถิติต่างๆ ครับ อย่าง MTBF หรือเวลาเฉลี่ยก่อนเครื่องจักรจะเสียแต่ละครั้ง
ค่ะ
MTTR เวลาเฉลี่ยที่ใช้ซ่อมแต่ละครั้ง แล้วก็ OEE ที่วัดประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องจักรนะครับ
อืมอืม
ข้อมูลพวกนี้มันเหมือนเป็นชีพจรเลย ช่วยชี้เป้าได้ว่า เออ เราควรจะไปปรับปรุงตรงไหนนะ ถึงจะลด downtime เพิ่มผลผลิตได้มากที่สุด
แสดงว่าต้องมองภาพให้กว้างขึ้น ไม่ใช่ดูแค่เครื่องจักรตัวที่อยู่ตรงหน้า แต่ต้องเห็นความเชื่อมโยงของทั้งระบบการผลิตเลย
ใช่เลยครับ ต้องมองทั้งระบบหรือ Systems Thinking คือต้องเข้าใจว่าเครื่องจักรตัวนี้มันโยงกับส่วนอื่นยังไง ปัญหาที่จุดหนึ่งมันอาจจะส่งผลไปที่อื่น หรือจริง ๆ ต้นเหตุมันมาจากที่อื่นก็ได้
ค่ะ
แล้วก็การสร้างระบบบำรุงรักษาที่ดี ที่มันยั่งยืน ไม่ใช่พึ่งแต่คนเก่งเอง คนสองคน อันนี้ก็สำคัญมากครับ สุดท้ายเลยนะ คือทักษะการสื่อสารกับความเข้าใจธุรกิจโดยรวม
การสื่อสารนี่สำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ ถ้าทีมซ่อมบำรุงสามารถเอาข้อมูลเชิงลึกจากหน้างานเนี่ยมานำเสนอมาอธิบายให้ฝ่ายบริหารเข้าใจได้ง่ายๆแล้วครับ มันจะยกระดับตัวเองเลย จากแค่คนที่รอทำตามสั่ง กลายเป็นที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ให้องค์กรได้เลย
โอ้โห ฟังดูแล้วสรุปได้เลยนะคะว่า แม้งานซ่อมบำรุงจะดูเหมือนอยู่ข้างหลังเงียบๆ ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่จริงๆ แล้วคือรากฐานสำคัญมากๆ ที่ทำให้ธุรกิจเดินต่อไปได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยการผลิตการบริการต่างๆ ก็คงสะดุดไปเลย
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ องค์กรยุคนี้ต้องการจริง ๆ นะครับ มือซ่อมที่คิดวิเคราะห์เป็น วิศวกรที่เข้าใจธุรกิจ และก็ผู้นำที่มองเห็นความสำคัญของการพัฒนาจากรากฐาน เพราะเครื่องจักรมันไม่ได้เดินด้วยเหล็กหรือน้ำมันอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
มันเดินด้วยสมองด้วยหัวใจของทีมซ่อมบำรุงนี้แหละครับ ที่คอยดูแลอยู่ข้างหลังตลอด
ก่อนจะจบกันวันนี้นะคะ มีคำถามอยากจะทิ้งท้าย ให้ลองเอาไปคิดกันต่อค่ะว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ที่องค์กรของเราพอจะเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะเริ่มสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของเครื่องจักรร่วมกันจริง ๆ แทนที่จะปล่อยให้เป็นภาระของทีมซ่อมบำรุงอย่างเดียว ลองนำไปคิดและปรับใช้กันดูนะคะ